ว้าว สวัสดีค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางทบห้าพบกับอุ้มในรายการ ว้าว ดารา รายการที่จะพาผู้ชมไปใกล้ชิดสนิทสนมชื่นชมเหล่าดาราในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา ว้าว ใช่ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไปร้องคาราโอเกะเนี่ยเลือกร้องเพลงของศิลปินคนไหนคะ มือไม้เพิ่งจะไปไม่ค่อยได้หรอแบบ โอ้โห
ช่วยช่วยรุ่นน้องไว้นะครับช่วยรุ่นน้องไว้นะครับ
คืออยากจะบอกพลอยว่าเวลาเราถ่ายรูปเวลาเราจะสั่งเนี่ยมันจะต้องมีแบบ มีไหมคะ คือเราต้องมีองศาในการถ่ายใช่ ว้าว ว้าว ว้าว
สวัสดีครับ
ทำไมถึงมาเริ่มทำงานกับ Exact ทำไมถึงไม่ไปทำงานกับพ่อก่อน ถ้าอะไรที่จะเริ่มทำแล้วก็เริ่มกับพ่อเนี่ยจะไม่ทำ
อันแรกเลยต้องรักมันก่อนครับผมว่านะ ต้องรักมันก่อนรักและเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ก่อนนะครับ
แม่ท่าน ท่านป่วยท่านเป็นโรคไตไตวายขั้นสุดท้ายแล้วต้องฟอกไตฟอกเลือดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสามวันเราเนี่ยต้องช่วยดูแลผมเนี่ยจะตายไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> ถ้าผมตายแล้วแย่ <coughs> ทุกคนไม่รู้จะอยู่ไง
เรื่องของเรื่องทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงเป็นวัน
และนี่คือรายการบางกอกสเตชั่นครับผมสถานีบันเทิงที่ทำให้คุณไม่ตกเทรนด์นะครับ
ชีวิตของเราหนักขนาดไหนคะเราเจอเรื่องหนักขนาดไหน
เฮ้ยเวลาเราไม่มีตังค์บางบ้านเขาเขาไม่มีเงินรายได้ไม่พอแต่อย่างน้อยเนี่ย ใน ในแก้วเสียบปากกาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเจอเหรียญบาทนะสิบสตางค์ แต่บ้านพี่ที่เคยแบบว่าไม่มีแม้แต่เหรียญสตางค์เดียวในในบ้านเลยอะ
เดี๋ยวลองเต้นโชว์หน่อย
นี่ หัวหมุนหัวหมุน
ต่อให้เจอหรือไม่เจอมันจะไม่มีผลกระทบอะไรกับการใช้ชีวิตครอบครัวของเราเลยมันจะไม่มียังไงแบบสัญญากับทุกคนอะ ว่าถ้าแหม่มเจอแม่แหม่มยังไงแหม่มก็ไม่ทิ้งใครอะ
ผมจะใช้เวลาทั้งหมดจากวินาทีนี้ชดเชยวินาทีที่เสียไปผมจะบอกรักคุณทุกวันจากนี้ไป